สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับสวนกุหลาบของเอฟอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้อนรับด้วยเซนต์จีเวลนะคะ ดอกเล็กเป็นพวงลายม่วงขาวนะคะ มีแต้มๆขาวด้วยกลิ่นหอมๆค่ะ สดชื่นค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ พีชอวลานนะคะ เอฟเลี้ยงได้ฟอร์มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ฟอร์มได้เท่านี้ เป็นกุหลาบตัดดอกนะคะ กุหลาบตัดดอกเขาจะเหมาะกับเมืองหนาวนะคะ หรือไม่ก็ต้องเลี้ยงในโรงเรือนนะคะ เอฟเลี้ยงได้ประมาณนี้ กุหลาบตัดดอก เป็นกุหลาบที่เลี้ยงยากถ้ามาอยู่ในเขตร้อนนะคะ เพราะว่าดอกเขาจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะเลี้ยงจริงๆนะคะ เลี้ยงกุหลาบการ์เด้นโรสดีกว่าค่ะ หรือไม่ก็กุหลาบเลื้อย การ์เด้นโรสก็คือกุหลาบพุ่มธรรมดาทั่วไปนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ เลี้ยงง่ายกว่าค่ะ การ์เด้นโรส มิเนอร์วานะคะ มิเนอร์วาจริงๆเขาจะต้องเป็นสีม่วงเข้ม แต่ว่าถ้าอยู่บ้านเอฟก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูระเรื่อ กลิ่นหอมค่ะ ต้นนี้คอเดสจูบิลี่นะคะ คราวที่แล้วที่เอฟถ่ายให้ดูนะต้นเขาเป็นราเกือบตายแล้วเขาก็ยังไม่ตายนะคะ เขาก็เป็นราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กิ่งดำเต็มเลยค่ะ เอฟก็คิดว่าเขาจะไม่รอด แต่เขาก็ไม่ยอมตายนะคะ เขาเป็นแบบซอมบี้ไม่ยอมตาย ใบก็ไม่สวย กิ่งก็ไม่สวย <laughs> แต่ก็พยายามจะออกดอกเหลือเกินนะคะนี่ ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่ฟูหนาเลยล่ะค่ะ คอเดสจูบิลี่ค่ะ ถ้าไม่เป็นราเอฟจะชอบมากๆเลยนะคะนี่ เอามาวางไว้เพื่อรอวันที่เขาจะลาโลก แต่เขาก็ไม่ลาสักทีนะคะ อันนี้ก็คือ Trinity กลิ่นหอมๆค่ะ Trinity หรือความหมายก็คือเอกานุภาพนะคะ หอมละมุนค่ะ ฟอร์มดอกยังเล็กอยู่นะคะ เพราะว่าต้นเขาเล็กๆ ออกัสตาหลุย ออกัส ตาหลุยนะคะ <laughs> ต้นนี้ที่เอฟเคยถ่ายให้ดูรอบที่แล้ว ตอนนั้นปลูกในดินหลังบ้าน แต่ว่าเอฟขุดขึ้นมาใส่กระถางนะคะ เพราะว่าหลังบ้านเอฟแดดไปไม่ถึงแล้วค่ะ พอหน้าหนาวก็ไม่มีแดดนะคะ ก็เลยขุดมาไว้หน้าบ้านใส่กระถางเอา เพิ่งฟื้นค่ะ ฟื้นเสร็จก็มีดอกให้เลยนะคะ สวยน่ารักนะคะ ฟูฟู กลิ่นหอมสุดๆเลยล่ะค่ะ หอมแบบ ลึก หอมลึกแทรกลงไปแบบ กลิ่นซาบซวงอะไรแบบนั้นแหละ <laughs> กลิ่นนะคะ เอฟไม่รู้จะแบบอธิบายกลิ่นเขายังไง แต่ว่าหอมแล้วมันแบบแผ่กระจายกระจายลงไปในทางเดินหายใจอะไรแบบนั้นนะคะ อันนาปูรณะค่ะ เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ <laughs> ส่วนอันนี้ก็คือซิมโบ โอ้โห ฟอร์มวันนี้สวยมาก อันนี้เอฟห่อเอาไว้เป็นดอกแบบหลังสุดนะคะ ที่ห่อเอาไว้แกะออกมา โอ้ย ถ้าได้ฟอร์มนี้ทุกดอกนะ สวยมาก แค่นี้ก็รักตายเลย สีทอง เหมือนกุหลาบปลอมเลยค่ะ เหมือนกุหลาบปลอมที่เขาทำเป็นแบบกุหลาบสีทองคำอย่างนั้นนะคะ สวยมากนะคะ ซิมโบค่ะ ข้างๆกันก็คือคินดาบลูนะคะ สีม่วง วันนี้ดอกเล็กๆนะคะ เล็กๆ มุ้งมิ้ง Guardian Angel นะคะ เทวาผู้พิทักษ์นะคะ หอมมากค่ะ สีขาวค่ะ ออกดอกเป็นพวง เป็นกุหลาบ เลื้อยนะคะ แต่เขาบานไม่ทน บานประมาณสัก 2-3 วันนี่แหละค่ะ แล้วก็โรยแล้ว แต่เอฟชอบนะคะ เขาหอมดี อันนี้ก็หอมแบบชื่นใจอีกแล้วนะคะ เพลี้ยก็ลงเช่นเดิมนะคะ แต่ว่าเพลี้ยก็ยังเหลือไว้ให้เอฟแบบดูบ้าง <laughs> นิดนึงนะคะ Guardian Angel ค่ะ ซีรินอีกครั้งนะคะ วันนี้ย้ายมาฝั่งที่ว่าโดนแดดเช้าเพิ่มขึ้นนะคะ ซีริน หรือแม่ลูกโป่งของเอฟนะคะ บานหมดแล้วค่ะ บานแบบไม่มีฟอร์มที่เอฟชอบและ แต่ก็ยังสวยหอมเหมือนเดิมนะคะ นี่ ถ้าเขาอยู่เมืองหนาวเขาจะสีม่วง ชมพูม่วงนะคะ มีกำลังจะบานด้วย ส่วนตัวนี้ดอกแรกบานแล้วนะคะ ซีซิลีนนะคะ ดอกน้อย ปุ๊กปิ๊ก น่ารักนะคะ เป็นดอกแรกที่บาน จริงๆ ฟอร์มดอกเขาจะต้องดอกใหญ่นะคะ แต่ว่า เอฟคิดว่าเขาขาดสารอาหาร เพราะว่าต้นเขา เอฟซื้อมาต้นน้อยๆ ซื้อมาจากต้นถุงขาว แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วย เพื่อนบ้านก็คือหญ้านะคะ หญ้ายังไม่ได้ถอนออก เตรียมจะบานเต็มเลยค่ะ ต้นนี้สู้เพลี้ย สู้ราได้สบายเลยนะคะ ดูเพลี้ยลงเขาก็ยังบานสวยนะคะ ซีซิลีนค่ะ แม่ลูกเหม็นนะคะ นาฬิกาทรายค่ะ ลิซาเบลอร์ วันนี้เอฟลองดมดูว่าเอฟแบบ เข้าใจผิดหรือเปล่าว่าเขาเหม็น เอฟดมดูอีกที เหม็นเหมือนเดิมนะคะ เหม็นเหมือนเดิม แต่ว่าเขาสวยน่ารักดี <laughs> ไม่เป็นไร เอาไว้ไล่หนู วางตรงนี้แหละ แต่ว่าเขาน่ารักมากเลยนะคะ หน้าตาแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กสีน้ำตาลวินเทจนะคะ นี่แหละสวยให้อภัยนะคะ ข้างๆกันก็คืออเมทิสนะคะ อัญมณีสีม่วงนะคะ อยู่ข้างๆน้องนาฬิกาทรายเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ กลมบล็อกเป็นลูกชิ้นกลมๆสีม่วงพาเทล น่ารักนะคะ ดูกลีบแข็ง กลีบแข็งที่ทำให้แบบ ความพลิ้วคลื่นพลิ้วของกลีบดอกเหมือนละมุนได้ แต่จริงๆกลีบเขาแข็งแรงนะคะ โอ้ น่ารักมากเลย กำลังแย้มค่ะ อเมทิสนะคะ เจ้าก้อนอัญมณีสีม่วง กลีบเขาก็พลิ้วๆนะคะ พลิ้วๆแต่แข็งนะคะ แข็งแรง น่ารักมากๆเลยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมนิดนึง ตอนที่เอฟดม แอปเปิลแจ๊สนะคะ รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงชื่อแอปเปิลแจ๊ส เพราะว่าเขาลักษณะเหมือนแอปเปิลที่ถูกปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกไม่หมดเท่าไหร่นะคะ ยังเห็นแบบสีของเปลือกแอปเปิล แล้วก็เห็นสีของเนื้อแอปเปิลด้านในนะคะ ดูสิคะ สวยดีนะคะ เอฟเลี้ยงได้ฟอร์มนี้ บานทนค่ะ กลีบแข็ง บานทน บานนาน ไม่มีกลิ่นนะคะ กบอบอบมาอีกแล้วนะคะ โอบหรืออุเบะค่ะ แสงอรุณรุ่งแห่งวันใหม่นะคะ อันนี้เอฟจะอธิบายความกลิ่นของเธอว่าแบบเธอกลิ่นแบบอยากจะกลืนกินอะ กลิ่นยังไงดี กลิ่นแตกต่างจากอันนาปูรณะที่ว่าหอมๆนะคะ อันนี้ก็หอมลึกเหมือนกัน หอมเหมือนแบบทำให้น้ำลายสอได้นะคะ กลิ่นของโอ๊บ หอมแบบน้ำลายสออยากกินอะ เหมือนแบบเรียกความอยากอะไรแบบนั้นนะคะ โอ๊บหรืออุเบะนะคะ แสงอรุณรุ่งแห่งวัน สีชมพูใสนะคะ สวยงามค่ะ มีดอกที่สวยไปแล้วก็มีดอกที่ไม่สวยบ้างนะคะ อันนี้ก็คือไฮปาร์คนะคะ ไฮปาร์คสีเหลือง เอฟเห็นใน อินเทอร์เน็ตสวยสวย ส่วนอันนี้ก็คือ Patience กุหลาบเจ้าสาว Patience แปลว่าอดทนซะเมื่อเธอเลี้ยงฉัน <laughs> Patience นะคะ นี่แหละฟอร์มเขา อันนี้ก็คือ White O'Hara นะคะ กุหลาบน้ำหอมค่ะ แต่ว่าเอฟดมดูไม่หอม ไม่รู้ทำไม เพราะว่าเขายังบานไม่แก่จนส่งกลิ่นหอมหรือเปล่า เอฟดมดูแล้วก็ยังไม่หอมนะคะ ดอกเขาฟูๆดีค่ะ เอฟปลูกรวมกัน กับ Pink O'Hara นะคะ White สีขาว แล้วก็ pink สีชมพู อันนี้ pink นะคะ ดอกทรงคล้ายๆกันนะคะ ฟูๆ เขาว่ากลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมเช่นเดียวกัน แต่ว่าเอฟก็ยังไม่ได้กลิ่นค่ะ เอฟคิดว่าอันนี้เลี้ยงง่ายกว่า Patience กับไฮปาร์คเมื่อกี้อีกนะคะ นี่ค่ะ ทรงเขาเหมือนซูมุกิเลยนะคะ Hot Cocoa ค่ะ ช็อกโกแลตร้อนนะคะ ชอบกินช็อกโกแลตร้อนพอดีเลย สีน้ำตาลแดงนะคะ สีน้ำตาลแดงอิฐอะไรแบบนั้นนะคะ น่ารักสวยมากเลย ไม่ได้ดมกลิ่นมาว่าหอมหรือเปล่า แต่เขาสีน่ารักนะคะ เอฟชอบ Thank you Rose ค่ะ Thank you Rose สีม่วงเข้มนะคะ เอฟก็ปลูกได้สีชมพู อีกเช่นเคยนะคะ ชมพู ชมพูตุ่นๆ ชมพูแบบเนื้อนูดนะคะ ชมพูนูด ดมกลิ่นไม่มีกลิ่นนะคะ หรือเขาอาจจะมีกลิ่นก็ได้ในที่หนาวๆค่ะ ออกดอกเป็นพวงค่ะ สีชมพูนูดสวยๆค่ะ แต่ว่าหลังกล้องเขาก็สีม่วงนะคะ อันนี้เดฟเน่นะคะ ดอกพลิ้วๆค่ะ เริ่มจะได้ฟอร์มและจากที่ฟอร์มยังไม่สวยนะคะ รอบนี้ออกมาเริ่มสวยขึ้น ต้นเขากำลังแตกใบเยอะเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าคิดจะเลี้ยงกุหลาบอีกที เอฟจะไม่เลี้ยงประเภทแบบตัดดอกเลยนะคะ จะเลี้ยงเฉพาะพวก Garden Rose แบบนี้แหละค่ะ เลี้ยงง่ายดีนะคะ หรือตัดดอกที่เลี้ยงง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือ Red Baccarat กุหลาบแดงวาเลนไทน์น่ะนะคะ อันนั้นน่ะเลี้ยงง่ายจริง Red Baccarat สีแดง ชาเรเน่แม็กอินทอชนะคะ ยังน่ารักอยู่เลยนะคะ ดอกก็ทยอยบานค่ะ ฟอร์มแรกแย้มนะคะ หอมค่ะ หอมละมุน อันนี้อันที่บานแฉ่งนะคะ บานแฉ่งเป็นวันที่3นะคะ เขาบานอยู่ประมาณ4วันนี่นะคะ4วันก็โรย อันนี้เห็นเกสรสีเหลืองเลยนะคะ กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมจนวันที่เขาโรยไปเลยนะคะ Jubilee Celebration ค่ะ ออกดอกเป็นพวงค่ะ นี่พวงแบบเยอะเลยนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ซื้อมาแบบถุงขาว อันนี้ปลูกแบบเอฟก่ออิฐนะคะ ก่ออิฐวางบนพื้นปูนนะคะ แล้วก็ใส่ดินแล้วก็ปลูก เขาก็จะลักษณะเหมือนปลูกลงดิน เขาก็เลยแบบโตดี โตได้ดีนะคะ จริงๆกุหลาบเขาชอบปลูกลงดิน อันนี้ฟอร์มก่อนหน้านี้1วันนะคะ เอฟถ่ายไว้วันเมื่อวานค่ะ กำลังสวยเชียวค่ะ หอมด้วยนะคะ บานอยู่ประมาณ3วันนะคะ เพราะว่าอันนี้วันที่บานวันแรก เมื่อกี้รูปที่บานวันที่2 พรุ่งนี้ก็คงจะโรยค่ะ Jubilee Celebration นะคะ มอนสุโขทัยคนสวยคนโก้ค่ะ หรือมอนแดงประเสริฐนะคะ ฟูฟูกลิ่นหอมค่ะ สวยค่ะวันนี้สวย ดอกพราวเต็มต้นเลยนะคะ ยิ่งเอฟแบบใส่ใจดูแลเหมือนต้นอื่นๆ แต่ก่อนเอฟไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแลก็คิดว่าสวยแล้ว ทุกวันนี้แบบ ต้นที่ซื้อมาใหม่ดูแลยังไงก็ดูแลเขาแบบนั้น โอ้โห เขายิ่งสวยนะคะ เขายิ่งได้รับแบบปุ๋ยบ้างอะไรบ้าง แต่ก่อนไม่ค่อยใส่ ช่วงทำงานอะ ปลูกแต่ไม่ได้ดูแลขนาดนี้นะคะ ช่วงนี้ว่างพอได้ดูแลก็แบบให้ดอกแบบพร่างพราวนะคะ พลูมค่ะ แม่ขนนกนะคะ กุหลาบญี่ปุ่นค่ะ น่ารักมากเลย มีไข่มุกด้านในด้วย กลิ่นหอมนะคะ เป็นกุหลาบหอมมากๆอีกเช่นกัน ช่วงแรกแย้มเขาจะหอมแบบหอมหวน หอมนวล หอมละมุนนะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ พลูมเหมือนกัน ตอนที่เขาบานเยอะแล้ว บานอยู่ประมาณสัก 3-4 วันนะคะ พลูมแม่ขนนกค่ะ น่ารักแล้วก็หอมแล้วก็เลี้ยงง่าย ไม่จำเป็นต้องห่อด้วยนะคะ อย่างโอ๊กนี่ต้องห่อถึงจะสวย แต่พลูมนี่ปล่อยเลยนะคะ คุมเพลี้ยได้บ้าง คุมเพลี้ยบ้างอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คาเร่ค่ะ คาเร่ กุหลาบเจ้าสาวนะคะ ของอังกฤษนะคะ กุหลาบเจ้าสาวของอังกฤษแต่ไม่ได้ซื้อมาจากอังกฤษนะคะ ซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าแถวบ้านเราธรรมดา <laughs> คาเร่ค่ะ ละมุนหอมนะคะ หอมอ่อนๆค่ะ อเล็กซานดรีนอีกแล้วนะคะ คุณหนูอ่ะ คุณหนู คุณหนู สีครีมนะคะ สีเหลืองครีม อเล็กซานดรีนกลิ่นหอม กลีบบางละมุน กลีบใสนะคะ หอมหวานน่ารักนะคะ บานอยู่ประมาณบาน2วันเท่านั้นแหละค่ะ เต็มที่นะคะ เต็มที่2วันเดี๋ยวก็โรย เรนนี่บลูค่ะ น่ารัก อันนี้บานอยู่ประมาณ 3-4 วันนะคะ แล้วก็ออกดอกเป็นพวงเป็นช่อ ต้นนี้เป็นทรีโรสนะคะ กุหลาบต้นสูงแล้วก็ เขาเลื้อย เวลาที่เอฟปล่อยดอกเขาก็จะย้อยๆลงมานะคะ เวลาที่เขาหนักดอก สวยดีค่ะ น่ารักดี สีม่วงพาสเทลนะคะ ฟูฟูละมุน รบอาราฟรองเซ่นะคะ ยังทยอยบานอยู่เลยค่ะ คนสวย หอมมากนะคะ สีเซ็กซี่ค่ะ เธอคนนี้ ช่วงแย้มก็สวย ช่วงบานแฉ่งก็สวยนะคะ กลีบไล่ระดับสีด้านในแบบออก แดงชมพูเข้มนะคะ ไล่มาถึงแบบสีชมพูบางอ่อนด้านนอกนะคะ โอ้โห แล้วก็กลีบก็แบบฟูๆฟ่องๆ สวยนะคะ มีรายละเอียดดอกที่แปลก สวยดีค่ะ กลิ่นเธอก็หอมนะคะ กลิ่นเธอก็หอม เพลี้ยก็ทำอะไรเธอไม่ค่อยได้นะคะ ออกดอกดกด้วย ดีงามนะคะ อับราฮัมดาร์บี้นะคะ ดอกฟูฟูค่ะ ดอกใหญ่ๆฟูฟู กลิ่นหอมๆนะคะ กุหลาบเลื้อยค่ะ ดอกรอบสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะตัดแต่งนะคะ ให้เขาแตกออกมาใหม่ เคทค่ะ กุหลาบเจ้าสาวจากอังกฤษอีกแล้วนะคะ ค่ายเดียวกันกับคาเร่นะคะ เคทกลิ่นหอมค่ะ กลีบแข็งแรง บานทนนะคะ สีชมพูบานเย็น ดอกพลิ้วนะคะ มีรายละเอียดดอกค่อนข้างงดงาม นี่ช่วงกำลังแย้มนะคะ โอ้บานแบบไม่ร่วงหรอกค่ะ ถ้าไม่เด็ดออกนี่เขาไม่ร่วงนะคะ แต่ว่าสีเขาจะค่อยๆซีดไปเรื่อยๆนะคะ เคท แนะนำเลยนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆคนไหนอยากปลูกต้นนี้เลยค่ะ Golden Celebration นะคะ ต้นนี้เอฟก็ชอบนะคะ สีเหลืองค่ะ วันนี้บานเป็นวันที่2นะคะ กลิ่นหอมค่ะ บานประมาณ3วันก็โรยนะคะ พามาปิดท้ายด้วย กุหลาบการ์เด้นโรสนะคะ นี่แหละที่เอฟว่าแบบคู่ควรกับการปลูกนะคะ ปลูกง่ายค่ะบ้านเรา ต้นนี้เป็นต้นน้อยๆนะคะ ซื้อมาปลูกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ โตเร็วนะคะ แต่กิ่งก้านสาขา สองต้นนี้เขาเป็นกุหลาบติดดินนะคะ ต้นแรกสีเหลือง คือThe Poet White นะคะ สีเหลืองค่ะ เอฟรู้สึกว่าเขาก็คล้ายๆ Golden Celebration เมื่อกี้ แต่เขาดอกเล็กกว่านิดนึงนะคะ นิดนึงแล้วก็กลีบชั้นนอกของเขาเป็นสีขาวใสนะคะ กลิ่นหอมค่ะ กุหลาบติดดินนะคะ คือหน้าทิ่มดิน เวลามีดอก ดอกจะหนักนะคะ กิ่งเขาจะอ่อนๆ กลีบเขาจะหนักแล้วเขาก็จะหน้าโน้มลงมานะคะ ถ้าปลูกใส่กระถางแบบห้อยไว้ แล้วดอกเขาย้อยลงมาน่าจะสวยนะคะ ข้างๆกันคือ Sister Elizabeth นะคะ ดอกเขาเป็นกลีบบางๆ พลิ้วๆอ่อนๆนะคะ อ่อนหวาน สีชมพูใสเหมือนจะร่วงจะโรยไว แต่ว่าโอ้โห บานทนค่ะ บานอยู่ประมาณ 3-4 วันนะคะ ขั้วดอกเหมือนเหนียวนะคะ ดอกดกมากนะคะ กุหลาบสวน กุหลาบพุ่ม กุหลาบสวนหรือการ์เด้นโรส จะรอบดอกไวแล้วก็ฟอร์มดอกเลี้ยงง่ายนะคะ ต่อให้มีเพลี้ย มีไรอะไรเขาก็ยังแบบสวยน่ารักนะคะ วันนี้เอฟปิดท้ายด้วยช็อกโกแลตร้อนนะคะ เสิร์ฟก่อนนอนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ